เรามานับกันว่าในเพลงอุทยานดอกไม้เนี่ยมีต้นไม้ทั้งหมดกี่ชนิด ชมผกาจำปาจำปี ก็นับผกานี้ไม่ใช่ชื่อดอกไม้นะ แต่แปลว่าดอกไม้เป็นคำเขมรผกาเนี่ย หนึ่งจำปา สองจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกรรณิกา สามกุหลาบ สี่ราตรี ห้าพยอม หกอังกาบ เจ็ดกรรณิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมณฑา ลำดวนก็เป็น เป็นแปดแล้วนะ เก้านมแมว สิบซ่อนกลิ่น สิบเอ็ดยี่โถ สิบสองชงโค สิบสามมณฑา สายหยุดเฟื่องฟ้าชบาและสร้อยทอง สิบสี่สายหยุด สิบห้าเฟื่องฟ้า สิบหกชบา สิบเจ็ดสร้อยทอง บานบุรียี่สุนขจร ประดู่พุดซ้อน บานบุรี สิบแปด ยี่สุนสิบเก้า ขจรยี่สิบ ประดู่พุดซ้อนพลับพลึงหงอนไก่พิกุลควนปอง เอ่อ ยี่สิบเอ็ดประดู่ ยี่สิบสองพุดซ้อน ยี่สิบสามพลับพลึง ยี่สิบสี่หงอนไก่ ยี่สิบห้าพิกุล ควนปองไม่ใช่ดอกไม้เป็นคำ งามทานตะวัน ยี่สิบหกทานตะวัน รักเร่กาหลงประยงพวงทอง ยี่สิบเจ็ดรักเร่ ยี่สิบแปดกาหลง ยี่สิบเก้าประยง สามสิบพวงทอง บานชื่นสุขสองพุทธชาติสอดแซม สามเอ็ดบานชื่น สามสิบสองพุทธชาติ พิษพวงชมพูกระดังงาเลื้อยเคียงคู่ดูสดสวยชะแล่ม สามสิบสามพวงชมพู สามสิบสี่กระดังงา รสสุคนธ์บุนนาคนางแย้ม สารภีที่ถูกใจ สามสิบห้ารสสุคนธ์ สามสิบหกบุนนาค สามสิบเจ็ดนางแย้ม สามสิบแปดสารภี งามอุบลปนจันทร์กระเพาะ อุบลนี้ก็ก็คือเป็นดอกไม้เขาเรียก ก็คือดอกบัวนะ ก็ต้องนับด้วย เพราะว่าเป็นเขาจะเรียกดอกอุบลก็ได้ หรือดอกบัวก็ได้ สามสิบเก้า สี่สิบจันทร์กระเพาะ ผีเสื้อแตกกอพร้อมเล็บมือนาง สี่สิบเอ็ดผีเสื้อ สี่สิบสองเล็บมือนาง พุดตานกล้วยไม้ สี่สิบสาม พุดตาล สี่สิบสี่กล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชัน ยี่หุบมะลิวัลย์แลวิไล ดาวเรือง สี่สิบหก ยี่หุบ สี่สิบเจ็ด มะลิวัลย์ สี่สิบแปด ชูช่อไสว เร้าใจในอุทยาน ก็จบ รวมทั้งหมดในอุทยานดอกไม้นี้มีพันเกี่ยวกับดอกไม้ทั้งหมด สี่สิบแปดพัน